สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทยโดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณ จากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร ดับเบิลยู แอล ดี ซี พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิดแนวทางการดำเนินชีวิตวันนี้เสนอเรื่อง ขยายงานได้กว้างไกล ควรใส่ใจในคำพูด ผู้ฟังทุกท่านครับ เรื่องราวต่อไปนี้เป็น สิบสอง เรื่องราวมีความต่อเนื่องกันในเรื่องของการสื่อสารนะครับสามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้ได้ในธุรกิจวิชาชีพและอาชีพของท่าน การใส่ใจในคำพูดเพื่อขยายงานมีดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง ต้องทราบถึงงานที่จะขยายเพื่อเตรียมการเรื่องคำพูด สอง ครับต้องทราบถึงสิ่งที่เราจะขายครับเพื่อพูดถึงประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับ สาม ต้องทราบว่าจะนำเสนอใครนะครับเพื่อใช้คำพูดให้ได้ตรงประเด็น สี่ ต้องทราบว่าจะเริ่มต้นอย่างไรเพื่อชิงความได้เปรียบ ชิงความประทับใจสร้างขึ้นมาเพื่อให้เกิดการสื่อสารที่ดี ห้า ครับ ต้องมีพลังเสียงที่ชัดเจน จะสร้างความน่าเชื่อถือไงครับ หก ต้องรู้จริงในสิ่งที่พูด ยิ่งสร้างความเชื่อมั่นครับ เจ็ด ต้องเลือกคำพูดให้เหมาะสมจะเป็นการแสดงออกถึงความเป็นมืออาชีพ แปด ครับ ต้องตั้งใจฟังอย่างมีศิลปะ คู่สนทนาจะชอบและก็จะได้ข้อมูลตัวเราเนี่ยแหละครับจะได้ข้อมูล เก้า ครับ ต้องไม่พูดนำทางด้านลบๆมันจะทำให้บรรยากาศเสียนะครับ สิบ ต้องไม่พูดถากถางและเสียดสีซึ่งคู่สนทนาจะไม่ชอบแน่นอนครับ สิบเอ็ด ต้องพูดเปรียบเทียบให้เห็นภาพก็จะก่อให้เกิดความเข้าใจ สิบสอง ครับต้องกล่าวลาให้จดจำได้ในใจจะทำให้เรานั้นได้กลับมาเยี่ยมเยือนฉะนั้นครับการใส่ใจในคำพูดทุกถ้อยคำทุกวลีทุกวจีนั้นสามารถเสริมสร้างให้ตัวเรานั้นเกิดการขยายงานได้อย่างเฉียบคมไม่มีใครในโลกนี้หรอกครับที่อยากฟังเรื่องราวที่ไม่สร้างสรรค์ และไม่มีนักธุรกิจคนไหนหรอกครับที่จะเจอกับมือสมัครเล่นในการเข้ามาติดต่อสื่อสารฉะนั้นการยกระดับทางด้านของ mindset แนวทางการคิดวิธีการพูดกระบวนการทำสามารถสร้างธุรกิจได้อย่างยิ่งใหญ่แบบคนคุณภาพด้วยนะครับนี่คือเรื่องราวดีๆที่สถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร ดับเบิลยู แอล ดี ซี นำมาส่งมอบ ดับเบิลยู แอล ดี ซี สร้างสรรค์สิ่งดีสู่สังคมใครเจอเราเขาโชคดีวันนี้ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ